กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายกิตติ วสีนนท์ ในฐานะ รองประธานกรรมาธิการองค์กรอิสระ คนที่หนึ่งและประธานอนุกรรมาธิการ คณะที่หนึ่งซึ่งมีหน้าที่และอำนาจติดตามและเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินงานของกกต.ได้รับ มอบหมายจากท่าน กล้านรงค์จันทิกประธานคณะกรรมาธิการ กิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญให้ รายงานการพิจารณาการศึกษารายงานของกกต.ปี 62 ดังที่ท่านประธานได้กล่าวไปแล้ว ก็ดูเหมือนจะมีการ เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่ทราบทุกครั้งที่มีรายงานกกต.เข้ามาก็เราก็จะได้ท่านสุประชัยสมเจริญ มาเป็น ประธานการประชุมซึ่งท่านเองก็เป็นประธานกกต.อยู่ถึง5 ปี 5 ปี 56 ถึงปี 61 ผมก็เชื่อว่าคงจะทำให้ทางคณะของกกต.มีความอบอุ่นพอสมควร อย่างที่ ท่านรักษาการเลขาธิการได้กรุณา เล่าให้ฟัง ผมคิดว่ารายงานการปฏิบัติงานของ กกต.ปี 62 เป็นรายงานที่น่าสนใจมีข้อมูล ที่สำคัญโดยเฉพาะสืบเนื่องจากที่ท่าน ได้กล่าวไปถึงการ เลือกสวและซึ่งเริ่มตั้งแต่ปลายปี 61 ก็เป็นปีงบประมาณ 62 นะครับ แล้วก็การเลือกตั้งสส เมื่อเดือนมีนาคม 62 รวมทั้งการถอดบทเรียนและการ วิจัย ซึ่งมีข้อสรุปอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามีข้อมูลที่ดี รวมทั้ง มีรายชื่อของสวสสที่ได้รับเลือกตั้งปี 62 แน่นอนนะครับก็หลายท่านก็คงจะรู้สึกว่า มันอาจจะช้าไปนิดนึง เพราะว่า ตอนนี้ก็ 65 แล้วนะ แม้ว่าท่านจะเสนอมาตั้งแต่ ปลายปี 64 แต่ว่ากว่าที่เราจะได้ศึกษาและบรรจุในระเบียบวาระก็ ล่วงเลยมาถึงกุมภาพันธ์ 65 แต่ผมก็ได้ยินข่าวดีว่า ภายในเดือนนี้ ของรายงานของปี 63 จะมา และถ้าโชคดีก็ภายในเดือนมิถุนาก็จะมีของปี 64 นะเราก็จะได้พูดคุยพบปะกับทางสำนักงานกกต.บ่อยหน่อย ครับก็ที่จริงแล้ว กกต.ก็ ช่วงนี้ก็อยู่ใน ภาษาอังกฤษขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ limelight นะคืออยู่ในสายตาของประชาชนอย่างมากเพราะมันมีเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะมากมายและตอนนี้ เมื่อ บ่ายโมง 15 นาที ทางท่านประธาน รัฐสภาก็ได้รับหนังสือจากครม.ที่เสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ2ฉบับ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ซึ่งแน่นอนก็คงจะเป็นเรื่องที่จะได้รับความสนใจแล้วก็ คงจะ ทางรัฐสภาการประชุมร่วมรัฐสภาคงจะได้ มีโอกาสพิจารณาในเร็ววันนี้นะครับ ก็หลายเรื่องมันก็จะเกี่ยวพันกับสิ่งที่ท่าน กล่าวถึงที่ต่อเนื่องจาก การเลือกสวและการเลือกตั้งสสเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ซึ่งทางกรรมาธิการ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญก็ได้ พิจารณา ศึกษานะครับแล้วขออนุญาต ขึ้น ตาม PowerPoint นะครับ มันมีหลายเรื่องที่เราได้ คุยกันไปเมื่อตอนที่ ท่านมารายงาน ผลการปฏิบัติงานกกต.ปี 61 เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะ แล้วก็ได้มีพัฒนาการที่ดีนะครับใน รายงานฉบับนี้นะครับ ก็มีอยู่ 3-4 เรื่องที่ผมขออนุญาต อาจจะซ้ำกับสิ่งที่ท่านพูดไปแล้วบ้างเช่นการส่งเสริมการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมท่านก็ได้สร้างเครือข่าย ต่างๆเนี่ยทำได้ดีแล้วก็น่าสนใจรวมทั้งเรื่องสสปชต.ซึ่งตั้งทุกตำบลเนี่ยนะครับแล้วก็ร่วมมือกับทางกศน.แล้วก็ มีเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายพลเมืองชมรม NGO สถาบันการศึกษาลูกเสืออาสา รด.จิตอาสาเป็นต้นที่ท่านพูดถึงแล้วก็ยังมีเรื่อง Civic Education ที่มีความพยายามที่จะให้ ประชาชน มีความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็มีในเชิง ป้องปรามก็ ทำหลายอย่างเช่นมี เรื่องการหาข่าวเรื่องมีชุดปฏิบัติการข่าวมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วมีประชาคมข่าวกรองอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง ท่านกล้าณรงค์ได้นำคณะลงไปในพื้นที่แล้วก็มีการได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับซึ่งผมคิดว่าอย่างเรื่องประชาคมข่าวกรองเกี่ยวกับการเลือกตั้งนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่งทางสำนักงานน่าจะรับไปพัฒนา มากๆนะครับเพราะว่าลำพังกกต.เองก็อาจจะมีข้อจำกัดทั้งเรื่องบุคลากรและเครื่องมือแต่ว่าก็มีถ้าตั้งเครือข่ายที่ดีนะครับมีกลุ่มที่มี ความสนใจร่วมกันก็น่าจะไปได้ดี เรื่อง เรื่องที่สองเรื่องขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ผมว่าเรามีความเข้าใจตรงกันแล้วเพราะว่าของกกต.เองมียุทธศาสตร์5ด้านใช่ไหมแต่ตอนนี้มีการบูรณาการนำเรื่อง ยุทธศาสตร์ด้าน ทางพัฒนาการทางการเมืองการปฏิรูปทางการเมืองนะครับซึ่งมันมีเป็นบิ๊กร็อกที่4นะฮะการส่งเสริมการพัฒนาการทางการเมือง หรือในเรื่องปปช.ในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นต้นนะครับก็ ล้วนแต่เป็นพัฒนาการที่ดี เรื่อง primary vote แน่นอนก็เป็นเรื่องที่ทาง ฝ่ายการเมืองทางพรรคการเมืองเองก็มีความ กังวลนะครับแล้วก็ทางกกต.เองก็มีความพยายามที่จะให้มีหลักสูตรมีการให้ข้อมูลอะไรต่างๆเพื่อจะช่วยให้พรรคการเมืองสามารถที่จะทำตาม รัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้นะครับ การจัดการเลือกตั้งที่สะดวกและคุ้มค่าก็มีความคืบหน้าในระดับหนึ่งรวมทั้งเช่นเรื่องการตรวจรายชื่อออนไลน์อะไรเป็นต้นเนี่ยซึ่งอันนี้ผมก็ถือว่า แม้ว่าอาจจะยังไม่อยู่ในรายงานฉบับนี้แต่ผมก็คิดว่าเป็นพัฒนาการที่ควรจะทำ ต่อเนื่องได้นะครับ สำหรับ ในเรื่องภาพรวมรายงาน ผลการปฏิบัติงานของกกต.ปี 62 เนี่ย มันก็ยังมีข้อสังเกตและคำแนะนำ เมื่อ การพิจารณา รายงานปี 61 ที่ยังไม่ได้ อาจจะยังไม่ครบถ้วนนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องระยะเวลาอันนั้นก็คุยกันอยู่ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีพัฒนาการที่ดีนะครับเพราะหวังว่าของปี 63 64 ก็จะเข้ามา โดยเร็ว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็คือการเพิ่ม บทสรุปผู้บริหาร ผมไม่แน่ใจว่าของปี 63 จะมีหรือยังแต่มันจะช่วยก็แม้แต่รายงานของกรรมาธิการเอง เพื่อความสะดวกในการอ่าน สี่หน้าแรกก็จะเป็นเรื่องบทสรุปผู้บริหารซึ่งอ่านแล้วก็ได้ความ ครบถ้วนแล้วก็สามารถที่จะไปดูในรายละเอียดอื่นๆได้นะครับ การแสดงรายตรงนี้เป็นสิ่งที่อาจจะ มีคนทวงถามมาเยอะคือเรื่องเงินสะสม เรื่องเงินสะสมเพราะว่าองค์กรอิสระนี่มีลักษณะพิเศษที่ว่าเมื่องบประมาณใช้งบประมาณ หมดไม่ต้องส่งคืน คลังแต่ว่าสามารถที่เก็บเป็นเงินสะสมได้ซึ่งสามารถนำไปใช้ในกิจการของ องค์กรอิสระในกรณีนี้คือกกต.แต่ว่ามันอาจจะยัง แยกไม่ชัดอันนี้ผมก็ขออนุญาตฝากไว้นะครับ เรื่องการแสดงรายละเอียดของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองตรงนี้ก็สำคัญซึ่งยังมีสิ่งที่เดี๋ยวผมจะกล่าวต่อไปด้วย ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ที่มีต่อปัญหาอุปสรรคที่สำคัญในการปฏิบัติงานคือท่านพูด เมื่อสักครู่นี้ที่ว่ามันมีการถอดบทเรียนนะ ถอดบทเรียนจริงๆมันก็ต้องทั้งมันต้องมีการแก้ไขในหลายระดับหลายหลายอันก็ยากเช่นเรื่อง ที่จะ ในการถอดบทเรียนและในการวิจัยเนี่ย ผมเข้าใจว่ามีความเห็นคล้อยตามกันว่าการเลือกสวระดับอำเภอเนี่ย มันไม่คุ้มค่า บางอำเภอไม่มีการสมัครด้วยซ้ำนะก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปเลือกที่ระดับจังหวัดเสียเลยแต่แน่นอนอันนี้ก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ก็นี่ก็2 ปีแล้วก็ยัง ไม่มีสัญญาณชัดเจนนะว่าท่านจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านั้นรวมทั้งเรื่องกำหนดวันเลือกสวด้วยเพราะว่าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้30 วัน ซึ่งถ้ามีเวลาสัก60 วันมันก็จะช่วยมันช่วยไม่ใช่เฉพาะกกต.นะครับช่วยกับผู้สมัคร นะฮะหรือผู้ที่สนใจด้วยที่จะมีเวลาในการที่จะ เข้ามา สมัครหรือว่า มีความเข้าใจในเรื่องกระบวนการซึ่งค่อนข้างซับซ้อนมากๆนะครับ แน่นอน ในสิ่งที่ง่ายกว่าก็คือการแก้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะ ในส่วนของ สมาชิกวุฒิสภานะเช่นว่าการมาตรา 40 มาตรา 41 เนี่ย ให้เลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันไม่เกิน 2 คนแต่จริงๆถ้า3 คนก็ดีเพราะ2 คนเนี่ยคนหนึ่งคือตัวเอง อีกคนหนึ่งมันก็ choice มันน้อยนะฮะและขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ส่งเสริมให้คนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้ามาอยู่ในข่ายมาก แล้วก็มาตรา ในเรื่อง มาตรา 42 เลือกกันเองภายในกลุ่มแล้วก็มันมีการคุยกันด้วยมันมีการคุยกันถึงว่าเอ๊ะมันจะเหมาะหรือไม่ที่จะ ยกเลิกการเลือก ไขว้สิ่งที่เลือกไขว้ว่าตั้งแต่อำเภอจังหวัดประเทศเนี่ยมันจะต้องมีการเลือกกันเองในกลุ่มก่อนแล้วไปเลือกไขว้เนี่ย ก็มีการวิเคราะห์ว่าการเลือกไขว้นี้มันคือจุดประสงค์เนี่ยอยากจะให้มีความสุจริตก็คือว่าเลือกโดยไม่ต้องรู้จักแต่รู้จักชื่อเสียงเท่านั้น แต่ท่านประธานก็ต้องคงเข้าใจดีว่าในทางปฏิบัติแล้ว มันก็มีการ โน้มน้าวผมใช้คำว่าโน้มน้าวแล้วกันเนี่ยที่จะให้เลือกตนเองหรืออะไรและการบางทีเนี่ยการเลือกไขว้เนี่ยมันยิ่งรู้จักน้อยและการโน้มน้าวอาจจะทำได้มากขึ้นอันนี้เป็นคำ เป็นวิพากษ์วิจารณ์นะฮะจะ ในทางปฏิบัติแล้วจะทำอย่างไรก็ว่ากันอีกที ในส่วนของระเบียบกกต.แน่นอนข้อ57เรื่องเพิ่มข้อมูลแนะนำตัวสว18เนี่ยมันควรจะทำได้แน่นอนครับคงไม่ใช่เรื่องยากที่กกต.จะทำนะครับ ส่วนในเรื่องของการ เลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้ หลังจากที่มีร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้ามาหลายอย่างก็อาจ จะล้าสมัยไปแล้วนะฮะ เช่นในเรื่องการ ที่จะให้แก้ไขมาตรา 18 เพิ่ม คณะกรรมการประจำเขตเป็น 5 คน นะฮะ ปัจจุบันเป็น 3 นะฮะแต่ว่า ทางกกต.ก็อยากจะให้เป็น 5 หรือผู้วิจัยก็รู้สึกจะเห็นด้วยเพราะภาระมันเยอะต้องเอา พนักงานภารโรงอะไรมาช่วย ในเขตด้วยส่วนประจำหน่วยเนี่ยทางร่างของรัฐบาล ได้แก้ไขให้แล้วเป็น 9 คน นะจากเดิม 5นะก็ผมคิดว่าก็เป็นแนวโน้มที่ดีแน่นอนแต่ก็คงจะต้องไปคุยกันในระดับ กรรมาธิการร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตรา 128 เป็นการลงคะแนน ได้ทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่ออันนี้ก็จะ overtaken โดยจาก การแก้ไข รัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะมีเป็น500 400 กับ100 400 เขตแล้วก็100 บัญชีรายชื่อแล้วการลงคะแนนก็คงจะลงพร้อมกันเป็นบัตร2ใบ ปัญหาเพียงอย่างเดียวก็คือเรื่องเลขหมายนะ สิ่งอันเนี้ยสิ่งที่เป็น ผลพวงประการหนึ่งที่ ท่าน ประธาน กรรมาธิการกล้านรงค์ได้กรุณาจัดสัมมนาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ได้คุยกันว่าที่จริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องกันว่าน่าจะ ใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศ แต่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ไปแก้ไขมาตรา 90 ซึ่งกำหนดให้มีการ เลือกสมัครเขตเสียก่อนจึงจะส่งรายชื่อ พอสมัครเขตเนี่ยทางกฤษฎีกาก็ไปตีความว่าต้องได้เลขซะก่อน ฉะนั้นเลขของเขตทั่วประเทศของแต่ละพรรคนี่จะไม่เหมือนกันตามความเห็นของกฤษฎีกาแต่ก็มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ในขณะที่ บัญชีรายชื่อเนี่ยจะสามารถไปเป็นเลขเดียวกันได้ มันก็ยังลักลั่นกันอยู่นิดหน่อยฉะนั้นแต่ว่ายังมีความพยายามและมีข้อเสนอแนะด้วยนะต้องฝากทางกกต.ไปฝากผ่านท่านประธานนะครับท่านประธานเองก็อาจจะช่วยแนะนำด้วยว่า ทำยังไงที่จะไม่ให้ผิดมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา 90 นะฮะที่จะให้สามารถที่จะ เสนอให้การเลือกตั้งสสเนี่ยทั้งเขตและ บัญชีรายชื่อเนี่ยใช้เลขเดียวกันทั้งประเทศเพื่อความสะดวก ของประชาชน และความสะดวกของผู้ปฏิบัติด้วยนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะยังมีช่องทางแต่ว่า ทางสำนักงานกกต.อาจจะต้องทำงานทำการบ้านเพิ่มเติมนะฮะที่เพราะว่าท่านก็เสนอมาอย่างนั้นแหละ ดั้งเดิมนะแต่ว่าทางกฤษฎีกาตีความว่ามันขัดมาตรา 90 แต่เนี่ยตอนนี้จะเป็นเรื่องของรัฐสภาแล้วว่าจะว่ากันยังไงนะครับเพื่อจะไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ เรื่อง การลงคะแนนล่วงหน้าซึ่งในการวิจัยแล้วก็การถอดบทเรียนก็เห็นว่ามันไม่คุ้มค่า โดยเฉพาะการ ลงคะแนนล่วงหน้าในเขตมันมีจำนวนเป็นหลักหมื่นเองทั่วประเทศนะแต่ว่าการเตรียมการมันเยอะไปหมดนะมีเป็นภาระไม่ใช่เฉพาะของกกต.เป็นภาระของ ทางจังหวัดทาง เขตในกทมอะไรต่างๆนะมันก็อาจจะมีความไม่คุ้มค่าก็อันนี้ผมก็คิดว่าก็อาจจะพิจารณานะฮะเพราะว่าจริงๆอันนี้มันก็เป็นความพยายามในอดีตที่จะให้สิทธิ์กับประชาชนนะที่ไม่เพราะเราจะบอกว่าเป็นหน้าที่ในการเลือกตั้งเนี่ยพอถึงเวลาเขาไม่ว่างวันนั้นเขาขอเลือกตั้งก่อนจะทำยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อันนี้ก็ต้องคงจะต้องดูกันต่อไปส่วนเวลาปิดหีบเลือกตั้งท่านก็พูดไปแล้วว่าไอ้5 โมง มันช้าไป มันมีปัญหาโดยเฉพาะในเขตที่ไกลๆนะครับหรือการเดินทางลำบากหรือ มีปัญหาเรื่องความมั่นคงด้วยก็ ทางกรรมาธิการก็เห็นด้วยนะครับว่าอันนี้น่าจะพิจารณา แก้ไขเรื่องเวลาเช่น อย่างน้อยจะเป็นบ่าย4 โมงหรือว่าถ้าจะเป็นบ่าย3 โมงอย่างเก่าก็คงว่ากันไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องคำนึงถึงเจตนารมณ์ดั้งเดิมที่เขาขยายเวลาเนื่องจากว่าจะให้ความอำนวยความสะดวกประชาชนฉะนั้นคงจะต้องมีสถิติมารองรับนะฮะถ้าอาจจะแก้ไขในสิ่งเหล่านี้ ในส่วนของ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของกกต.ปี 60 มาตรา 28 มาตรา 30 ผู้ตรวจการเลือกตั้ง ตรงนี้ผมก็คิดว่าตรงกันเข้าใจตรงกันว่า ผลงานไม่ค่อยเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะไม่สามารถที่จะช่วยเรื่อง ทุจริตดูแลเรื่องคดีทุจริตให้บรรลุผลมันมีจำนวนสถิตินี้ ก็สามารถที่จะ เป็นหลักฐานได้เนี่ยจริงๆก็มีหนทางแล้วก็พูดกันถึงการกลับไป แนวทางที่จะใช้กกต.จังหวัดอย่างเดิมโดยอาจจะแก้ไขบางเรื่องคือไม่ให้ไปก้าวก่าย กับทางสำนักงานกกต.ที่จะไปทำให้อำนาจหน้าที่อะไรมันไปซ้อนกันมากนักนะฮะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งแล้วก็กกต.จังหวัดก็จะช่วย ในแนวคิดทั่วไปก็มีความคุ้นเคยกับพื้นที่และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องในขณะที่ผู้ตรวจการเนี่ยมาเป็นวาระ แล้วก็ความคุ้นเคยก็ลำบากและแถมยังใช้ทั้ง คนในท้องที่คนในจังหวัดและคนนอกจังหวัด ในเขตเดียวกันอะไรเงี้ยก็อาจจะ มีปัญหาซึ่งก็ มีความชัดเจนอยู่ในเรื่องนี้แนวทางที่สองซึ่งกำลังทำอยู่ก็คือเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ตรวจการเลือกตั้งก็ ก็ ต้องดูนะ <laughs> ก็ยังว่าพวกเราในฐานะผู้ดูก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพชัดเจนถึงการพัฒนาในเรื่องนี้นักแต่ว่า ก็ได้เคยพูดคุยกับคนที่เข้ามาทำหน้าที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งก็บอกว่าเขาก็เริ่มทำงานได้มากขึ้นแต่ว่าไอ้ความคุ้มค่าเนี่ยก็คงต้องดูเพราะ ทำไปทำมาเนี่ยการใช้ ค่าใช้จ่ายของผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่แพ้ มีกกต.จังหวัดนะอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำในบางส่วนเพราะว่ามันต้องของกกต.จังหวัดก็ไม่ต้องจ่ายค่าที่พักค่าอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในจังหวัดนั้นอยู่แล้วนะครับ ไปส่วนที่สอง ซึ่งจะเป็นข้อเสนอแนะเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาประสิทธิภาพ ก็ ข้อเสนอแนะที่ในรายงานของกรรมาธิการพูดถึงนะครับก็ มีอยู่4ข้อก็คือการเผยแพร่รายงาน นะให้กว้างขวางนะครับก็แน่นอนนะครับลักษณะการเผยแพร่ก็บางทีทั้งเล่มเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์บางคนบางที ถ้าคนที่สนใจจริงๆเขาก็อาจจะชอบแต่ว่าแน่นอนในทางปฏิบัติแล้วมันก็อาจจะต้องมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับ ก็การเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์หรือผ่านโซเชียลมีเดียก็คงเป็นช่องทางนะครับ เรื่องที่2ก็คือพูดกันมาตลอดว่าเรื่องการใช้การลงคะแนนเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีการทดลองใช้แล้ว ทดลองใช้กับองค์กรต่างๆนะรวมทั้งรัฐสภาหรือสหกรณ์ก็เคยยืมมาใช้นะฮะก็ดูจะได้ผลดีแต่ว่าก็ยังไม่ปรากฏ การใช้จริงนะฮะก็อันนี้พอผมขออนุญาตฝากไว้น่าจะในการนี่ก็ผ่านเลือกตั้งท้องถิ่นมาเทศบาล อบจ.อบต.ตอนนี้ก็เหลือกรุงเทพพัทยาเนี่ยฮะก็ท่านมท.1เคยมา แจ้งว่าอาจน่าจะอยู่ได้พฤษภานะฮะผมก็คิดว่าอาจจะเป็นทดลองได้ในอาจจะลองในพื้นที่ที่ควบคุมได้นะก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยเพราะถ้าจะกระโดดไปใช้ในการเลือกตั้งใหญ่เลยมันก็อาจ จะไม่อาจจะมีความซับซ้อนและอาจจะผิดพลาดได้ ในเรื่อง ที่3คือควรแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองในส่วนที่เกี่ยวกับเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพรรคการเมืองการส่งเสริมและขจัดปัญหาการส่งสมัคร รับเลือกตั้ง primary vote ผมคิดว่าทางกกต.เองก็ได้รับฟังจากทางพรรคการเมืองมากพอสมควร ก็น่าที่จะ มีประเด็นที่จะไปช่วยปรับปรุงกฎหมายได้แต่ว่า อันนี้คงต้องฝากไว้นะครับเพราะ อย่างข่าวแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยทางกกต.ก็เร็วมากในการที่จะมีร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ2ฉบับขึ้นมาแต่ว่าเรื่องที่ ท่านได้ทราบตั้งแต่ปี62เนี่ยมันยังไม่ขึ้นมามันยังไม่ออกมานะผมขออนุญาตฝากไปด้วยจริงๆแล้วก็มันก็มีเรื่องการใช้ งบประมาณเหลือจ่ายมาสนับสนุนพรรคการเมืองเนี่ยที่ทาง กองทุนคณะกรรมการกองทุนก็อาจจะมีมติ ไม่สอดคล้องกับที่ทางฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะสำนักงบประมาณตีความนะครับอันนี้ผมขออนุญาตฝากไว้ด้วยถ้าอาจจะเป็นประเด็นที่ปรับปรุงได้นะครับแล้วก็เรื่องที่4นี่ก็จริงๆก็แนะนำกันมาตลอดก็คือว่า มันมีระบบ government evolution ประเมินผล ระบบประเมินผลภาคราชการแบบบูรณาการหรือ GES เนี่ย นะครับ มาซึ่งหน่วยราชการใช้กันแล้วองค์กรอิสระหลายหน่วยก็นำไปใช้แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าได้ผลและเทียบเคียงกันง่ายแล้วมันวัด2อย่างก็คือวัดเรื่องแรกก็คือ public accountability ก็คือความรับผิดชอบต่อสาธารณะแล้วก็วัด public trust and confidence คือความมั่นใจและความไว้วางใจต่อองค์กรอันนี้ผมว่ามันตรงโดยเฉพาะกับกกต.นะครับซึ่ง น่าจะได้ประโยชน์จากระบบ GES อย่างมากนะครับ ใน เรื่องถัดไปคือข้อเสนอแนะในการจัดทำรายงานผลการ ปฏิบัติงานประจำปีในปีถัดไปก็หลายเรื่องก็กล่าวไปแล้วนะครับคือ อยากจะให้เสนอให้ทันภายใน180วันอย่างหลายๆองค์กรที่ทำ คือของกกต.ไม่ได้ระบุไว้นะครับก็เลยเป็นการเปิดช่องว่างแต่ว่าหลายหน่วยเช่นที่ผ่านตาก็เมื่อเร็วๆนี้ก็กสม.ก็180วันนะนับตั้งแต่สิ้นปีงบประมาณก็คือตุลาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภามีนานะครับก็ ถ้าได้180วันเนี่ยผมคิดว่าจะเหมาะนะแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะเรื่องบทสรุปผู้บริหารกล่าวไปแล้วนะฮะ ในอันเนี้ยสาระดีนะรายงานฉบับนี้แต่ว่าถ้ามีข้อมูลแผนเป็นทำเป็นแผนภาพแผนผังความเชื่อมโยงอะไรต่างๆก็จะช่วยได้มากนะฮะทำเป็นลักษณะไอ้อินโฟกราฟิกบ้างอะไรบ้างนะผมคิดว่ามันจะช่วยในการอ่านแล้วก็ให้ความสนใจให้ประชาชนสาธารณชนได้ติดตามได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่4คือเพิ่มผลการปฏิบัติงานที่สำคัญเช่นผลประเมินความพึงพอใจการให้บริการผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพซึ่งผมคิดว่ากกต.ก็อยู่ใน วิสัยที่จะทำได้ ข้อที่5คือเพิ่มเติมรายละเอียดโครงการกิจการที่จะชะลอหรือยกเลิกอันนี้ก็อาจจะหลายอันก็อาจจะเป็นหมายเหตุไว้นะและเรื่องที่6ระบุรายละเอียดของการดำเนินคดีตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญคนสนใจมากนะฮะแล้วก็มีหลายอย่างเนี่ยมันใช้เป็น สามารถที่จะ ทำเป็นเรียกอะไรเนี่ยเป็นมาร์คแล้วก็สามารถที่จะ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถือเข้าไปอ่านหรืออะไรทำนองนี้ได้นะครับ เพิ่มเติมผลการปฏิบัติงานสำนักงานกกต.ประจำจังหวัด อันนี้ผมก็คิดว่าหลายจังหวัดเนี่ยถ้ามีผลงานที่ดีถ้าเกิดสามารถที่จะเพิ่มเติมในเรื่องเหล่านั้นได้นะครับ ข้อ 8 เพิ่มเติมรายละเอียดการดำเนินงานเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับพรรคการเมือง ข้อ 9 เปรียบเทียบผลการจ่ายงบประมาณและผลการดำเนินงานอย่างน้อย3 ปีเพราะถ้า เปรียบเทียบปีต่อปีบางทีมันไม่เห็น ถ้าจะให้ดีในตามใจตามความคิดผมถ้าเป็นไป5 ปีมันก็จะช่วยให้เห็นกราฟเห็น ไอ้การเปลี่ยนแปลงได้ดีนะครับ แล้วก็ข้อ 10 ก็คือแสดงรายละเอียดของเงินสะสมเหลือจ่ายตรงเนี้ย ผมไปพลิกดูไม่ทราบว่า เงินสะสมเหลือจ่ายคือตัวเดียวกับเงินฝากสถาบันการเงิน 64,000 ล้านหรือเปล่าอันนี้ผมก็เดาจากการเปิดดูนะผมก็คิดว่าถ้าเกิดมีความชัดเจนในเรื่องนี้ มากกว่าที่จะใช้ภาษาในเชิงบัญชีเฉยๆมันก็ จะช่วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมขออนุญาตฝากไว้ก็คือ มันมีกฎหมายซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภากฎหมายคุ้มครองพยาน นะฮะซึ่งกฎหมายคุ้มครองพยานเนี่ยทางปปช.เขามีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ที่ให้อำนาจกับกรรมการ นะในการที่จะดำเนินการ ตามกฎหมายคุ้มครอง พยานนะแต่ของกกต.นี่ใช้ระเบียบแล้วก็ใช้ความร่วมมือกับ หน่วยงานและพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนะผมคิดว่าลองอันนี้อาจจะลองไปพิจารณาว่าควรจะทำอย่างไรเพราะว่างานของกกต.โดยเฉพาะการปราบปราม การทุจริตการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยพยานสำคัญนะดังนั้นการคุ้มครองพยานต้อง มีหลักการ มีจุดแข็งเนี่ยมันก็จะช่วยได้ครับขอบคุณครับ